ในโลกบาดาลที่ลึกลับและลึกสุดตา มีพญานาคผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงและอำนาจอย่างยิ่งในนครมุจลินบาดาล เขาคือพญามุจลิน ผู้ที่มีพลังในการควบคุมธาตุทั้งสี่และความสามารถในการมองเห็นอนาคต แต่ชีวิตของพญามุจลิน ไม่ได้ง่ายดาย เขาเติบโตขึ้นท่ามกลางการปกครองที่เต็มไปด้วยอันตราย จากฝ่ายต่างๆ ที่หมายปองตำแหน่งของเขา อีกทั้งยังต้องเผชิญกับภายในใจของตนเอง เรื่องราวของพญามุจลิน คือการเดินทางจากอำนาจและความยิ่งใหญ่ สู่การตระหนักรู้ความจริงในชีวิต และการบรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สอนให้ แต่ก่อนที่พญามุจลินนั้นจะพบกับพระพุทธเจ้า และเข้าใจถึงเส้นทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ เขาต้องผ่านการทดสอบที่ยากเย็นในการเป็นผู้นำของนครมุจลินบาดาล รวมถึงการต่อสู้พญานาคที่มีพลังรุนแรง และอันตรายที่สุดในโลกบาดาล ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของพญานาคมุจลิน เรามาทำความรู้จักกับพญานาคมุจลินกันก่อน ว่าท่านมีชื่อเสียงแบบไหน และเกี่ยวข้องยังไงกับพระพุทธศาสนา หรือพระพุทธเจ้า ไปรับชมกันเลยครับ พญามุจลินนาคราช เป็นหนึ่งในพญานาคที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในพระพุทธศาสนา โดยถูกกล่าวถึงในพระไตรปิฎกว่า เป็นผู้ปกป้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงเวลาสำคัญหลังการตรัสรู้ บทบาทของท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้คุ้มครองธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาและความเสียสละ และความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เจ็ดวัน พายุฝนตกหนักและลมพัดกระหน่ำอย่างไม่หยุดยั้ง พญามุจลินนั้น ซึ่งอยู่ในโลกบาดาล ใกล้กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ ท่านได้ขึ้นมาปกป้องพระพุทธองค์ โดยใช้ลำตัวของท่านขดเป็นบัลลังก์ ให้พระองค์ประทับ และแผ่พังพานทั้งเจ็ดเศียร ปกคลุมพระพุทธเจ้าให้หลุดพ้นจากสายฝน และลมที่รุนแรง ความสำคัญของพญานาคมุจลินนั้นมิได้หยุดเพียงแค่การปกป้องพระพุทธเจ้าในครานั้น แต่ยังแฝงด้วยสัญลักษณ์ทางธรรมะ และข้อคิดสำคัญ เช่น พญามุจลิน สื่อถึงการใช้พลังในทางที่ถูกต้อง แม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก แต่ท่านไม่เคยใช้พลังเบียดเบียนผู้อื่น แต่กลับเลือกใช้เพื่อปกป้องสิ่งที่ดีงาม ซึ่งตรงกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาว่า อำนาจที่แท้จริง คืออำนาจแห่งเมตตาและการให้อภัย เศียรทั้งเจ็ดของพญามุจลิน ไม่เพียงแต่ปกป้องทางกายภาพ แต่ยังเปรียบได้การปกป้องธรรมะทั้งเจ็ดประการ ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา ความเพียร ศรัทธา สติ และปัญญา เหตุการณ์ฝนตกหนักเป็นการทดสอบจิตใจ เช่นเดียวกับชีวิตของเราที่มักเผชิญกับพายุแห่งอุปสรรค พญามุจลินนั้นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรู้จักอดทน และมีขันติธรรมในการเผชิญปัญหา และเป็นตัวแทนของสัตว์โลกที่มีศรัทธา ถึงแม้จะไม่ได้เป็นมนุษย์ แต่พญามุจลินยังสามารถบรรลุและเข้าใจในธรรมะ สะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าใครหากมีใจศรัทธา ย่อมเข้าถึงธรรมะได้ และความแตกต่างระหว่างพญามุจลินกับพญานาคองค์อื่นๆมีดังนี้ ในตำนานเกี่ยวกับพญานาคนั้น มีพญานาคหลายองค์ที่มีบทบาทสำคัญ เช่น พญาศรีสนโท พญาเอราปัต หรือพญายสานาคราช แต่สิ่งที่ทำให้พญามุจลินแตกต่างนั้นมีดังนี้ หนึ่ง บทบาทด้านศาสนา พญานาคส่วนใหญ่ในตำนานมักเกี่ยวข้องกับการปกป้องทรัพย์สมบัติบาดาล การต่อสู้ และการทดสอบผู้คน แต่พญานาคมุจลินนั้นมีบทบาทโดดเด่นในการปกป้องพระศาสนาโดยตรง โดยไม่มีเงื่อนไขหรือผลประโยชน์ตอบแทน ขณะที่พญานาคบางองค์ใช้พลังเพื่อปกครองหรือทำศึก พญามุจลินกลับละทิ้งความยิ่งใหญ่ของตนในโลกบาดาล เพื่อปกป้องพระพุทธเจ้าด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เป็นการสื่อว่าอำนาจที่แท้จริง คือการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน การกำเนิดของพญามุจลินและวงศ์ตระกูล พญามุจลินนั้นเกิดในครอบครัวของพญานาคผู้มีอำนาจมากในนครมุจลินบาดาล ซึ่งนครนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสงบสุขและมั่งคั่งในโลกบาดาล พ่อของพญามุจลินเป็นผู้ที่มีความสามารถสูง มีอำนาจในการควบคุมธาตุต่างๆ ทั้งน้ำ ไฟ ลม และดิน ซึ่งทำให้โลกบาดาลนั้น อยู่ภายใต้การปกครองของท่าน ที่มีแต่ความสมดุลและความสงบสุข ส่วนมเหสีของท่านก็เป็นผู้หญิงที่ได้รับการยกย่อง ทั้งในด้านความงามและปรีชาญาณ เธอเป็นผู้ที่สอนให้พญามุจลินเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการควบคุมพลังแห่งธรรมชาติ และยังสอนให้ท่านเข้าใจความหมายลึกซึ้งของการใช้เวทมนต์และพลังงานจากโลกบาดาล พญามุจลินนั้นเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการศึกษาและการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น พ่อของท่านสอนให้เขารู้จักความสำคัญของการใช้พลังในการรักษาสมดุลของโลก และให้เกียรติทุกชีวิตในจักรวาล ซึ่งทำให้พญามุจลินนั้นมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างจากนาคทั่วไป ท่านมีความสามารถพิเศษในการควบคุมธาตุทั้งสี่ที่สำคัญในโลกบาดาล รวมทั้งความสามารถในการสร้างและการทำลายธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตามที่ท่านต้องการ และนอกจากนี้พญามุจลินนั้นยังได้รับการฝึกฝนในการต่อสู้ด้วยอำนาจทางกายภาพและทางจิตวิญญาณ ทำให้เขากลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง และมีความสามารถในการจัดการกับอันตรายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกบาดาลได้ ในนครมุจลินบาดาลที่พญามุจลินอาศัยอยู่นั้น ถือเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรนาคใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยการเรียนรู้และการฝึกฝนในด้านพลังแห่งธรรมชาติ พญามุจลินนั้นได้รับการสอนให้รู้จักการปกครองที่มีคุณธรรม โดยมีพ่อของท่านเป็นแบบอย่างในการรักษาสมดุลของโลก ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองนคร พญามุจลินต้องดูแลความสงบสุขในนครมุจลินบาดาลและจัดการกับการคุกคามจากพญานาคฝ่ายอื่นๆ ที่อาจพยายามล้มล้างการปกครองของท่านพญามุจลินได้รับการฝึกฝนทำให้สามารถควบคุมพลังของธาตุต่างๆได้อย่างสมดุลซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญในการเป็นผู้นำของโลกบาดาลเนื่องจากธาตุทั้งสี่เป็นสิ่งที่กำหนดสภาพแวดล้อมและความมั่นคงของโลกบาดาลพญามุจลินสามารถใช้พลังเหล่านี้ในการต่อสู้และปกป้องนครจากภัยอันตรายต่างๆอีกทั้งยังต้องใช้ความสามารถในการมองเห็นอนาคตผ่านการใช้ทิพย์จักษุซึ่งทำให้ท่านสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและเตรียมตัวรับมือได้ทันเวลาท่านไม่เพียงแต่เป็นนักรบและเป็นผู้นำที่มีความสามารถทางกายภาพแต่ยังมีความรู้ความเข้าใจในการใช้พลังแห่งธรรมชาติในการสร้างความสงบและการบำรุงรักษาโลกบาดาลให้คงอยู่และเจริญรุ่งเรือง ท่านมีความสามารถในการสร้างสมดุลให้กับสรรพสิ่งในโลกบาดาล รวมถึงการรักษาสันติภาพระหว่างนาคฝ่ายต่างๆโดยการใช้ทิพย์จักษุในการเห็นถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นและนำพาผู้อยู่อาศัยในนครมุจลินบาดาลไปสู่หนทางแห่งความสงบ และนี่คือสิ่งสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของพญามุจลินหนึ่งในเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพญามุจลิน คือการต่อสู้กับพญาเอราปัตนาคราชพญาเอราปัตนาคราชนั้นเป็นพญานาคที่มีพลังในการควบคุมธาตุไฟซึ่งถือว่าเป็นธาตุที่มีอันตรายและรุนแรงที่สุดในโลกบาดาลพญามุจลินและพญาเอราปัตนาคราชได้มีการท้าทายกันในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงการปกครองของนครมุจลินบาดาลการประลองครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นการแสดงพลังธาตุที่มีอำนาจเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจของทั้งสองฝ่ายในระหว่างการต่อสู้พญาเอราปัตนาคราชพยายามที่จะยั่วยุพญามุจลิน โดยการปลุกเร้าอารมณ์รุนแรงต่างๆเพื่อให้พญามุจลินนั้นใช้พลังที่อาจทำลายล้างได้แต่พญามุจลินกลับใช้ความสงบและสมาธิในการต่อสู้ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสามารถในการควบคุมตนเองในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และผลสุดท้ายนั้นพญามุจลินสามารถเอาชนะการต่อสู้และรักษาความสงบของนครมุจลินได้การต่อสู้ครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นชัยชนะในด้านการต่อสู้ทางกายภาพแต่ยังเป็นการชนะความวุ่นวายทางอารมณ์และจิตใจด้วยพญามุจลินได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่แค่การใช้พลังทางกายภาพแต่ที่สำคัญเป็นการควบคุมอารมณ์และการรักษาความสงบในใจ นั่นต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ยิ่งกว่าทุกอย่างและหลังจากการต่อสู้ที่สำคัญเหล่านั้นจบลงพญามุจลิน พยายามค้นหาความหมายในชีวิตและเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการครอบครองอำนาจและความยิ่งใหญ่ของตนท่านเริ่มรู้สึกถึงความไม่จีรังของสิ่งเหล่านี้ และตัดสินใจออกจากนครมุจลินบาดาลเพื่อค้นหาความสงบที่แท้จริงในการบรรลุธรรม และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตของเขาคือการได้พบพระพุทธเจ้า ในสัปดาห์ที่หกหลังการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุขณโคนต้นจิกซึ่งในภาษาบาลีเรียกว่าต้นมุจลิน ขณะนั้นมีพายุฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดเจ็ดวัน ลมแรง และฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง แต่พระองค์ยังคงทรงประทับขัดสมาธิด้วยอาการสงบ ไม่มีความหวั่นไหวต่อภัยธรรมชาติใดๆ พญามุจลินนาคราช ผู้ปกครองนครบาดาลใต้ผืนดิน ซึ่งมีจิตศรัทธาอย่างยิ่งต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านได้ทราบว่า พระองค์ทรงประทับกลางฝนตกที่หนักโดยไม่มีที่กำบัง ท่านจึงดำริว่า พระบรมศาสดาเพิ่งตรัสรู้ไม่นาน ต้องประทับกลางพายุและฝนตกหนัก หากปล่อยไว้เช่นนี้ จะไม่สมควร เราควรปกป้องพระองค์ให้พ้นจากความไม่สะดวกสบายนี้ และด้วยความเลื่อมใส พญามุจลินจึงรื้อขึ้นจากบาดาล ใช้ลำตัวขดเกวียนเจ็ดชั้น รอบพระวรกายของพระพุทธเจ้า และแผ่พังพานเป็นร่มกำบัง เหนือพระศีรษะของพระพุทธเจ้า เพื่อปกป้องจากสายฝน ลมแรง และสิ่งมีชีวิตรบกวนอื่นๆ ตลอดเวลาเจ็ดวันเต็ม แต่สิ่งที่พญามุจลินทำเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้า นั่นคือสัญลักษณ์และมีความหมายเช่นนี้ การที่พญามุจลินขดเจ็ดชั้น นั่นสื่อถึงการปกป้องด้วยชีวิต และความเพียรพยายามอย่างสูงสุด สอง การแผ่พังพาน นั่นคือสัญลักษณ์แห่งความคุ้มครอง และความเคารพอย่างไม่มีเงื่อนไข สาม การนิ่งสงบของพระพุทธเจ้า แสดงถึงจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด แม้จะมีภัยธรรมชาติก็ตาม และเมื่อพายุและฝนสงบลง พญามุจลินจึงคลายลำตัวออก กลับคืนสู่ร่างเดิม แปลงกายเป็นบุรุษหนุ่ม เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และถวายอภิวาท พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดพญามุจลิน โดยตรัสถึงสภาวะจิตที่สงบจากกิเลสว่า สุขาโลกัสสมิ พยานา แปลได้ว่า ผู้ใดมีจิตสงบจากราคะ โทสะ โมหะ ผู้นั้นมีความสุขในโลกนี้และโลกหน้า พญามุจลินได้ฟังธรรมแล้วเกิดความปีติ ความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ได้ทูลอาราธนาต่อพระพุทธเจ้า ให้ทรงแผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก่อนจะอัญเชิญพระองค์พักผ่อนที่นครบาดาล แต่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ เนื่องจากพระองค์ทรงตั้งใจจะโปรดสัตว์โลกในโลกมนุษย์ และเหตุการณ์พญามุจลินได้ปกป้องพระพุทธเจ้าจากฝนและลมพายุ ได้สะท้อนแง่คิดสำคัญหลากหลายประการ ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังนี้ หนึ่ง ความสงบใจท่ามกลางอุปสรรค เมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอย่างสงบ ไม่หวั่นไหวต่อพายุ แสดงให้เห็นว่า เมื่อเผชิญกับปัญหาและความทุกข์ใจ หากมีสติและจิตใจที่มั่นคง ย่อมผ่านพ้นไปได้ สอง การเสียสละและความเมตตาเพื่อผู้อื่น พญามุจลินใช้ร่างกายปกป้องพระพุทธเจ้าโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเมตตา ความเสียสละ และการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังตอบแทน สาม พายุฝนที่โหมกระหน่ำแม้จะหนักหนาแต่สุดท้ายก็สงบ เช่นเดียวกับปัญหาและความทุกข์ในชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วก็จะผ่านไป สี่ ความศรัทธาของพญามุจลินในพระพุทธเจ้าทำให้ท่านต้องออกมาปกป้องพระองค์ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าศรัทธาที่ถูกต้องย่อมนำไปสู่การกระทำที่ดีและมีประโยชน์ ห้า พญามุจลินเป็นสัตว์นาคแต่ยังแสดงออกถึงความเคารพและความช่วยเหลือพระพุทธเจ้าอย่างไม่แบ่งแยก ให้ข้อคิดว่าการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นไม่ขึ้นอยู่กับชาติ ศาสนา หรือฐานะ ทุกคนนั้นสามารถทำความดีได้ หก จิตสงบคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด แม้จะมีการป้องกันจากภายนอก แต่สิ่งที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงผ่านพ้นอุปสรรคได้ก็คือ ความสงบและความมั่นคงในใจตนเอง เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าใจที่สงบและมั่นคง สำคัญที่สุดในการเผชิญปัญหา และการเสียสละและความเมตตาจะสร้างความอบอุ่นให้สังคม และศรัทธาที่ถูกต้องจะนำทางชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวของพญามุจลิน ทั้งการเริ่มต้นกำเนิด และการต่อสู้ และการพบเจอพระพุทธเจ้า ถ้าดูแล้วชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไป